ทีนี้เรามาต่อกันในหัวข้อที่สามกันเลยนะครับชนิดของเซตนะ สามจุดหนึ่ง นะครับ เซตจำกัดคืออะไรนะครับเซตจำกัดก็คือเซตที่สามารถนะครับเขียนตามเลยเนาะ เซต ที่ สามารถนะครับ บอก จำนวน สมาชิก ได้ ว่า มี กี่ตัวนั่นเองนะครับนะมีกี่ตัวอย่างเช่นตัวอย่างนะครับเช่น เซตหนึ่ง สอง สามมีกี่ตัวครับ สามตัวนั่นเองอย่างนี้แหละนะครับเขาเรียกว่าเซตจำกัดเนาะ ต่อไปนะครับเซตอนันต์คืออะไรนะครับเซตอนันต์ก็คือเซตที่นะครับ ไม่สามารถ บอกจำนวนสมาชิกได้ ไม่สามารถบอก จำนวนสมาชิกได้ว่านะครับ มี กี่ ตัวนะฮะเช่นนะครับ สอง สี่ หก แปดจุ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 ดไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้ไม่รู้จุดไปถึงไหนนะฮะเราก็ไม่สามารถบอกได้นะ ว่ามีกี่ตัว ทันไหมครับอ่าทันทุกคนเลย นะครับโอเคครับถัดไปนะฮะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับเซตต่อไปนี้เซตใดเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์นะครับมาดูข้อที่หนึ่งเลย a เท่ากับหนึ่ง สาม ห้าจุดจุดจุดตัวสุดท้ายคือตัว ยี่สิบเอ็ดเห็นว่าเซต A เป็นเลขอะไรครับ เลขคี่นั่นเองนะครับจุดจุดจุดนี้คือ ละในฐานที่เข้าใจ ต่อจากห้าคือเลขอะไรที่เป็นเลขคี่ฮะเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสิบเอ็ดเลขสิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดบาบาบาถึงเลขยี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับเฉพาะเลขคี่อย่างเดียวเนาะอันนี้เป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ครับ เซตจำกัดนั่นเองครับเพราะว่าเราสามารถ รู้ได้ว่ามีกี่ตัวนั่นเองนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนั่นเองนะครับก็บอกว่าเป็นเซต จำกัดนั่นเองนะครับเพราะว่ามีสมาชิกที่สามารถนับได้นั่นเองนะครับ ถัดไปข้อที่สองครับ y เป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะฮะจำนวนจริงเป็นไงฮะก็คือจำนวนที่เราเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นจนถึงณบัดนี้เลยนะครับคือจำนวนจริงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนอัตตกยะตรรกยะ ทศนิยมจำนวนเต็มได้หมดเลยนะครับทีนี้มาดูข้อนี้นะตรงนี้เขาบอกให้เราแก้สมการ นะครับก็เป็น y กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เนาะนะครับ y กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งจะหา y ตัวเดียวทำไงครับ ก็ใส่รูทเข้าไปเนาะแต่เนื่องจากกำลังสองต้องมีสองคำตอบอย่างนี้เลยนะครับแต่ทีนี้เรามาดูนะครับลบหนึ่งในรูท จากที่เราเรียนมาในรูทติดลบหมายความว่าไงครับหมายความว่าไม่มีคำตอบนั่นเองนะครับ y เท่ากับไม่มีคำตอบ แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเซตไม่มีคำตอบต้องตอบว่าเป็นเซตว่างนะฮะก็ตอบว่า b เท่ากับเซตว่างหรือบางคนจะตอบงี้ก็ได้นะ b เท่ากับเซตว่าง เพราะว่า b คือค่า y และค่า y ไม่มีคำตอบ เซตว่างถือว่าเป็นเซตอะไรครับเซตจำกัดนั่นเองนะครับอ่าบอกว่าเป็นเซต จำกัดเพราะว่าเราสามารถบอกได้ว่ามีสมาชิก ศูนย์ตัว นั่นเองนะครับอย่างนี้เลยนะถัดไปข้อที่สามนะครับ D เท่ากับเซตว่างเซตหนึ่งเซตหนึ่ง สองเซตหนึ่ง สองจุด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  ไอ้ตรงจุดจุดจุดในที่นี้เนี่ยมันมีเซตปิดเห็นไหมฮะ อันนี้ถือว่ามีสมาชิกเพียงแค่หนึ่งตัวนะไอ้จุดจุดจุดนี้แต่มันอยู่ในเซตไงก็ถือว่าเป็นแค่ตัวเดียวในเซตของ D dog นั่นเองนะครับอันนี้คือหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวแสดงว่าเซต D นี้มีสมาชิกสี่ตัวนั่นเองนะครับจุดจุดจุดนี้ไม่ต้องคิดมันเนาะเพราะว่ามีเซตปิดอีกรอบหนึ่งนับรวมกันเป็นหนึ่งตัวนั่นเองนะครับก็คือไม่ต้องไปคิดมาแล้วนะครับแสดงว่าอย่างนี้เรานับสมาชิกได้ไหมครับนับได้เนาะแต่ละเซตถือว่ามีหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งตัวสองตัวนี่สามตัวอันนี้ จะเห็นว่าตรงนี้มีหนึ่งกับสองแต่เราถือว่าเป็นตัวเดียวเนาะเพราะมีเซตปิดอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอีกหนึ่งตัวเนาะคำตอบก็คือ D เป็นเซต จำกัดนั่นเองเพราะเราสามารถนับจำนวนสมาชิกได้นั่นเองเครื่องหมายเซตปิดคือถือเป็นหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับหัวข้อที่สี่นะเรามารู้จักเซตที่เท่ากัน นะครับเซตที่เท่ากันก็คือเซตที่มีสมาชิกทุกตัวเหมือนกันนะครับเอาเขียนตามพี่พีทเลยนะ เซต ที่มีฮะ สมาชิก ทุกตัว เหมือนกัน และ จำนวน สมาชิก เท่ากันด้วยนั่นเองนะฮะ ทีนี้ตัวที่ซ้ำเป็นไงฮะตัวที่ซ้ำเนี่ย รวมกันเป็นหนึ่งตัวก็พอนะฮะอ่ะเดี๋ยวเพิ่มหน่อยนะ เออพื้นที่ไม่พอครับเดี๋ยวขอพี่พีขออนุญาตเขียนขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะ ตัวที่ซ้ำ นับรวม เป็น หนึ่งตัวฮะอย่างเช่น หนึ่ง หนึ่ง สอง สองนี้นะนับเป็นตัวเดียวเลยมีค่าเท่ากับหนึ่งกับสองอย่างนี้เลยนะฮะตัวที่ซ้ำก็ถือว่าเราไม่ต้องไปนับตัวที่ซ้ำเลยนับเฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำเท่านั้น นะครับ เซตที่เทียบเท่านะครับเซตเทียบเท่าเนี่ยก็คือ จำนวนสมาชิกเท่ากันก็พอฮะ จำนวน สมาชิก เท่ากันนั่นเองนะฮะจำนวนสมาชิกเท่ากัน แต่สมาชิกแต่ละตัวไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะครับอ่ะ แต่ สมาชิก แต่ละตัว ไม่ต้องเหมือนกันนั่นเองนะฮะ หลักการเดิมครับ เฉพาะฮะ ตัวที่ ไม่ซ้ำนะ คือไอตัวที่ซ้ำอ่ะถือเป็นหนึ่งอย่างไปเลยก็เหมือนไอ้ข้างบนนั่นแหละฮะ อย่างเช่นตัวอย่างครับเขาถามว่าเซตที่เท่ากันได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่เซต A กับเซต C เป็นไงครับสมาชิกข้างในนี้เป็นไงกันเหมือนกันนะเพราะมีหนึ่งกับสองแล้วก็มีจำนวนสมาชิกเป็นไงด้วยครับเท่ากันก็เลยบอกว่าเซต A กับ C เป็นเซตที่ เท่ากันนั่นเองนะครับไม่เข้าใจมาดูข้อ B กับข้อ D ต่อเห็นไหมครับเห็น B ไหมมีเซตเป็นอะไรครับลบสามกับสาม D ก็เป็นลบสามกับสามเป็นไงฮะข้างในนี้มีสมาชิกเหมือนกันนะคือเลขลบสามกับสามแล้วก็มีจำนวนสมาชิกสองตัวเหมือนกันก็เลยถือได้ว่า B กับ D เท่ากันนั่นเองนะครับถัดไป E มีสมาชิกเป็นเลขสาม F ก็มีสมาชิกเป็นเลขสามก็ถือว่า E กับ F เป็นเซตที่เท่ากันนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเซตที่เทียบเท่ากันบ้างนะครับเซตที่เทียบเท่ากันเนี่ยก็คือหมายความว่ามีแค่จำนวนสมาชิกเท่ากันเนาะแต่ว่าสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะครับอย่างเช่น A เป็นเซตเป็นเซตเทียบเท่ากับ B เนาะจะเห็นว่า A มีสมาชิกกี่ตัวครับสองตัวเนาะ B ก็มีสมาชิกสองตัวเช่นกันนะฮะ C ก็มีสมาชิกสองตัวและ D ก็มีสมาชิกสองตัวเช่นกันนะฮะจะเห็นว่า A กับ B เนี่ย ข้างในนั้นน่ะมีสมาชิกเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันแต่มีจำนวนสมาชิกเป็นไงครับเท่ากันก็ถือว่าเป็นเซตเทียบเท่ากันนั่นเองนะฮะ C กับ D ก็เทียบเท่ากันหมดเลย A B C D ก็เลยเป็นเซตที่เทียบเท่ากันหมดเลยนะครับและ E กับ F ล่ะครับเป็นเซตที่เทียบเท่ากันเหมือนกันนะครับเพราะมีสมาชิกหนึ่งตัวแต่เหมือนกันด้วยนะก็เลยเป็นเซตที่เทียบเป็นเซตที่เท่ากันด้วยแล้วก็เทียบเท่ากันด้วยนะฮะ ไอเซตเทียบเท่าเนี่ยเราจะเขียนเป็นลูกน้ำเนาะนะครับอ่าอย่างนี้เนาะเดี๋ยวแก้เป็นลูกน้ำหน่อยครับอ่าเป็นเซตที่เทียบเท่ากันนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเซตเท่ากันเราจะเขียนหมายเท่ากับ อย่างนี้เลยนะครับผม